กลับมาพบกับอัปเดตใหม่ประจำอาทิตย์นี้นะครับสำหรับ Toilet Tower Defense นะฮะ จริงๆ เมื่อคืนอัปเดตมาประมาณตีหนึ่งนะครับ จะรอทำก็ไม่น่าจะไหวนะ มันดึกเกินกูจะได้ลงตีสามตีสี่นะฮะ อาทิตย์นี้เนี่ยอัปเดตอะไรมาบ้างนะฮะ อาทิตย์นี้เป็น episode ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ part หนึ่ง มี Scientist ที วี Man Rocket Camera Man Toxic Mutant Toilet แล้วก็มี map ใหม่นะครับ Graveyard เป็นสุสานนะครับ Scary Crate สามารถให้เป็น gift ได้แล้วตอนนี้ อ่ะ นี่คืออัปเดตใหม่นะฮะ ซึ่งผมเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้อัดแต่ว่าเข้ามาเปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวจะรอรอบไม่เจอนะฮะ มี สอง ตัวที่เป็น unit ที่เราใช้ได้นะฮะ ตัวแรกคือตัวนี้ นี่คือ Scientist ที วี Man นะครับ คนซื้อไป ห้าหมื่น แล้วเหรอ ตัวนี้คือไม่ได้เปิดสุ่มนะครับ ตัวนี้คือซื้ออยู่ในร้านค้าตรงนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เป็น Exclusive ราคา สามร้อย Robux นะฮะ จริงๆไอ้ที่ว่าขายเป็น Robux เนี่ยราคาค่อนข้างโอเคนะ แต่พอเป็นแพ็คที่เปิดสุ่มนี่แพงมากเลยอะ Scientist ที วี Man นะครับ ราคา สองร้อย ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็น unit สร้างเงินนะฮะ เป็น unit ที่ผลิต unit อีกทีหนึ่งอ่า cooldown ยี่สิบ วิ ต่ำสุดก็ ยี่สิบ วิ ไม่ลดไม่เพิ่มฮะ แล้วก็ unit ที่สร้างมาเนี่ยมี เอช พี ตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนสูงสุด สองแสนห้าหมื่น Engineer เนี่ย cooldown ลดลงไปเหลือ สิบห้า วินะฮะ จาก ยี่สิบ แต่ตัวเมื่อกี้ไม่ลด เริ่มต้นเหมือนกัน แต่ว่า unit เนี่ยเริ่มจาก ห้าร้อย สูงสุดแค่ ห้าหมื่น เมื่อกี้ สองแสนห้าหมื่น นะฮะ อีกอันนึงคือ unit ที่ต้อง summon มาผม summon มาแล้วนะฮะ คือตัวนี้ summon มาได้ สี่ ตัวเลย Rocket Camera Man นะครับ ระดับ Epic ราคา สองร้อยห้าสิบ damage สามร้อย ไปจนถึง สองพัน cooldown สาม วิ ต่ำสุด หนึ่ง วิ ก็ไม่เร็วนะครับ ดี พี เอส น้อย หนึ่งร้อย ไป สองพัน นะฮะ ระยะ สิบถึงยี่สิบ ก็เป็นความสามารถของ unit ที่เป็น Epic ก็เลยกลางๆนะฮะ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเกินไป ส่วน map ใหม่นะครับจะอยู่ตรงนี้ ซ้ายมือก็เป็นฮาโลวีนที่เราเคยเล่นไปนะครับ ผ่านไปแล้วนะฮะ อันนี้ Graveyard ผมไม่แน่ใจว่าความยากมันยากกว่าหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าน่าจะปรับความยากใน map ไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลองนะ เพราะว่าอยากพา unit ไปเล่นดูก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ ผมพา Engineer มาด้วยนะ จะได้ดูว่าต่างกันยังไงนะครับสอง unit นี้ นี่คืออะไร <laughs> นี่คืออะไร เป็น barrier อ้าว <laughs> คือไม่ได้ spawn unit spawn เป็นแท่นกันมาฮะ มี เอช พี แล้วคือยังไง ระวังตรงไหนเขาจะอยู่ตรงนั้น อันเดียวเนี่ยนะ เอช พี พันหนึ่ง cooldown ยี่สิบ วิอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดอัปเกรดสูงสุดคือมัน สองแสนห้าหมื่น มันก็กั้นได้เยอะอยู่ แต่มันแค่อันเดียวอ่ะอ่าถ้าเกิดอัปเกรดเนี่ยสองร้อยเท่ากันขั้นแรก สองร้อย อัปเกรดไป อ้าว มีปืน อ๋อ โอเค ยิงได้ครับ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่ต้องรอ spawn มาจากตรงนู้น คือเราวางตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้น อยากให้กั้นตรงไหนก็วางตรงนั้น ใช่ไหม ลองวางเพิ่มอีกตัวหนึ่ง สมมติผมวาง อ่า ไกลๆหน่อย <laughs> วางเอียงอย่างนี้ทำไมเนี่ย วางตรงไหนกั้นตรงนั้น อัปเกรดแล้วสามารถมีปืนยิงได้ ไม่มีบอกวงการยิง ไม่ไกลฮะ ตรงนี้ไม่ได้ยิงเลย เฮ้ย เริ่มมากันเยอะแล้ว อัปเกรดขั้นต่อไป สี่ร้อย เอช พี หกพัน นะครับ บวกอีก หกพัน เป็นหมื่นหนึ่ง มาสองคน เอาสิ โอ้ยิงช้ายิงช้า ยิงช้ามาก เอช พี รีเองครับ มันดีตรงที่ว่าไม่ต้องรอวิ่งมาจากตรงนู้นเราสามารถเอามาวางข้างหน้าได้เลย คือเกมมันก็จะเร็วขึ้นเออก็ช่วยได้เยอะอยู่นะฮะเพราะว่าเลือดก็รีขึ้นมาเอง ทันจังหวะที่สามารถจัดการศัตรูได้ แค่ตัวเดียวอันเดียวเลือดหมื่นหนึ่งเก็บได้ทั้งแถบเลยเมื่อกี้ Engineer หลับ นักวิทยาศาสตร์หลับ หายไปแล้วครับ เออถ้าเกิดหลับคือเขาก็จะไม่สร้างหรือเปล่า ไม่เหมือน Engineer Engineer ถ้าเกิดหลับเนี่ยก็ยังออกมาอยู่ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะฮะเพราะว่า detail มันเยอะ ดูไม่ทันขั้นต่อไปหกร้อยครับเพิ่ม เอช พี มาอีก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน นี่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง น่าจะยิงเร็วขึ้นใช่ไหมใช่ ยิงเร็วขึ้นยิงเร็วขึ้น เออดีแฮะก็ทำ damage ได้เยอะอยู่นะฮะก่อนจะมาถึงแต่สู้บอสไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าต้องรอดูว่าอัปเกรดสูงสุดแล้วเป็นยังไงนะฮะโอเคอัปเกรดขั้นต่อไป หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่ม เอช พี มาอีก สองหมื่นห้าพัน เป็น ห้าหมื่น คราวนี้โอ้โหอยู่ข้างบน เฮ้ยยิงเร็วขึ้น ยิงเร็วขึ้นอ้าว skin หายไปไหน เฮ้ยอัปเกรดแล้วใช้ได้อยู่ เฮ้ย minigun มาจากไหนเนี่ยโอ้โห หลับอีกแล้วเหรอ ปืนอันไหนยิงก็หลับหมด แสดงว่ายี่สิบวิคือนับตั้งแต่อันนี้หายไป อืมใช่ครับแต่การรีเลือดเนี่ยไม่เกี่ยวกับยี่สิบวิ มันเป็นระยะเวลาที่ คิดว่าถ้าเกิดอัปเกรดสูงขึ้นรีเลือดได้เร็วขึ้น น่าจะมีผลตรงนั้นด้วยนะ เพราะว่า damage ที่ยิงเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ ไม่ได้เพิ่มแต่ เอช พี ระยะการยิง damage ก็เพิ่มขึ้นอ่ะลืมอีกตัวหนึ่ง ตัว epic อ้าวไม่ได้หยิบมาเหรอ ไม่ได้หยิบมา <laughs> เออเดี๋ยวค่อยไปหยิบมาแป๊บหนึ่งอัปเกรดขั้นต่อไปฮะเพิ่ม เอช พี มาอีก ห้าหมื่น นะครับเป็นแสนหนึ่ง กลายมาเป็นโอ้โหปืนใหญ่ขึ้น เอช พี แสนหนึ่ง แต่สามตัวเหมือนเดิม ยิงไกลแค่ไหนโอ้ยิงไกลมาก ยิงไกลใช้ได้เลยครับประมาณนี้ถึงประมาณนี้ แล้ว damage ก็น่าจะแรงขึ้น ขั้นต่อไปใช้ หกพัน น่าจะอันสุดท้ายและเจ็ดเลเวลนะครับแต่ว่าไม่ได้โดนทุกตัวนะ target คือทีละตัวนะครับ ไม่ได้เป็น เอ โอ อี นะมาขั้นสุดท้ายเพิ่ม เอช พี มาอีกแสนห้าใช้ หกพัน นะครับ เรียบร้อย สองแสนห้า โอ้โห โอ้โหปืนใหญ่เลยเหรอ What โอ้ เออมันต้องยิงกลับอย่างนี้บ้างให้มันรู้กันไป ใช่ไหมยิงจรวดอยู่นั่นแหละยิงให้เราหลับ จริงๆน่าจะหลับบ้างนะพวกนี้จะได้รู้สึก Titan Camera ตัวเล็ก ยืนบังคับปืนอยู่น่ารักดี ชื่ออะไรนะ Ultimate Camera Man Barrier นะฮะเอาละครับมาเยอะแล้วเฮ้ยทำไมไม่ยิงล่ะ เฮ้ยทำไมไม่ยิง หลับเหรอ อืม <laughs> เกลี้ยง หายทั้งกลุ่ม มาด้านนี้ มาด้านนี้ก็ยังยิงอยู่ ยิงอยู่ หมดแล้ว หมดแล้ว อ๋อ นี่ไง พอหมดปุ๊บเขาจะหยุด ไม่ขยับ อันนี้ก็น่าจะไม่ยิงแล้ว ก็เหลือแต่ เอช พี อันนี้เอาไว้หักแค่นั้น คือป้องกันการ โอ พี เกินไปใช่ไหม วางได้ทั้งหมดกี่ตัว เทสหน่อย ฮะ สองตัว ฮะ จริงดิ โอ้ย ข้อจำกัดเยอะมากเลย Insane ไม่น่าจะ work ฮะ เพราะว่า cooldown นาน cooldown นานแล้วก็คือจำนวนการยิงมันจำกัด แล้ว เอช พี ก็แค่ สองแสนห้าหมื่น มีอย่างหนึ่งที่แปลก เห็นไหมฮะ เราไม่สามารถ sell unit ได้นะครับ sell unit ไม่ได้ วางแล้ววางเลย นี่ไม่มีครับ อันอื่น sell ได้ วางแล้ววางเลย เปลี่ยนที่ไม่ได้ด้วยอ่ะ โอเค เจ้า Scientist ที วี Man นะฮะ ประมาณนี้ ไปหยิบอีกตัวหนึ่งก่อน เมื่อกี้ลืม น่าจะบินได้ฮะ มี jetpack นะครับ วงไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะโจมตีเป็นกลุ่ม ตรงนี้เลย cooldown นานบินได้ด้วยครับ ยิงปืนใหญ่โดนเป็นกลุ่ม โดนเป็นกลุ่ม โดนเป็นกลุ่ม ขั้นแรก damage สามร้อย วงสิบนะฮะ cooldown สามวินะครับ อ๋อ อันนี้คือวงการระเบิด แปด อัปเกรดขั้นแรกใช้ สี่ร้อย ระดับ epic นะฮะ แต่ว่ากินพื้นที่มากตัวใหญ่ ยิงแรงก็จริง ยิงเป็นกลุ่มก็จริง แต่ว่า cooldown นาน นานมาก ต้องอัปเกรดก่อน อ่ะ อัปเกรดขั้นแรก สี่ร้อย เพิ่ม damage มาเป็น แปดร้อย นะฮะ วง สิบสอง cooldown สองวิ ระยะการระเบิด สิบ โอเค อ่ะ ต่อไป ขั้นต่อไปพันหนึ่งฮะ damage พันสี่ร้อยแล้วนะครับ วง สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า วิ แล้วก็ระยะการระเบิด สิบสอง อันนี้ก็ไม่ยิง minigun ก็ไม่ยิง เมื่อกี้แวะยิงฟาร์ม เอายิง ยิงอยู่ ยิงอยู่ หลับอยู่ฮะ หลับได้ หลับได้ นึกว่าไม่โดน หลับได้ หลับได้ อัปเกรดขั้นต่อไป พันห้าร้อย นะครับ สุดแล้วหมดแล้ว สี่เลเวล damage สองพัน วง ยี่สิบ cooldown หนึ่งวิ ระยะการระเบิด สิบห้า ระวังได้กี่ตัว epic วางได้กี่ตัวนะ เยอะไหม คือถ้าเกิดมาเป็นกลุ่มเนี่ยโอเคเลย รับ damage กันทั่วหน้า เนี่ยหายไปเป็นกลุ่มนะครับ สิบตัวแล้วยังวางได้อยู่ สิบเอ็ด ได้ไหม สิบเอ็ด ตัว <laughs> มันวางได้กี่ตัวเนี่ย สิบเอ็ด ตัวก็ยังวางได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ตัวนะครับ ไม่มี unit อื่นเลยฮะ เหลือแค่สองตัวนี้ที่เลเวลยังไม่เต็ม ที่เหลือเต็มหมดแล้วฮะ สิบห้า ตัวนะครับ เอาละครับ บอสเริ่มหลุดมาไกลแล้วฮะ เริ่มหลุดมาไกลแล้ว จะหลุดไปหรือเปล่า ไม่หลุดไม่หลุด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยปัญหาคือหลับ ไม่มีโดรน ไม่มีโดรนมาช่วยยิงกันมันเลยฮะ <laughs> ระเบิดกันตุ้มตามแต่ไม่มีเสียง อืมหลับหลับหลับ อย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้หลุดไปอย่าให้หลุดไป อย่าให้หลุดไปเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเคบอสมาน่าจะไม่รอดฮะ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะพอได้อยู่อย่าให้หลุดไป อย่าให้หลุดไปอืม เฮ้ยไหวอยู่ น่าจะหลุดครับเวฟนี้ หลุดแล้วใช่ไหมไปแล้วครับหนึ่ง <laughs> สี่สิบแปด wave แต่ว่าข้าม wave ตลอดนะฮะ รับมือได้ประมาณนี้ อ่ะนี่คือสอง unit ใหม่นะครับที่อัปเดตมาในอาทิตย์นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นด่านใหม่ดูเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ